สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดไฮโซลูกนัดยกมือขอโทษทักษิณยิ่งลักษณ์สำนึกผิดที่เคยทำไว้ ไฮโซลูกนัดโพสต์ขอโทษทักษิณยิ่งลักษณ์ที่เคยล่วงเกินในอดีตหวังว่าทั้งสองจะสัมผัสได้ถึงความสำนึกผิดและจริงใจระบุหวังมีโอกาสกล่าวนี้จากปากเอง วันที่ 2 สิงหาคม 2564 นายธนัท ธนากิจอำนวยหรือลูกนัดไฮโซชื่อดังอดีตผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์และอดีตสมาชิกกลุ่มนิวเดม โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าผมที่ได้เคยล่วงเกินคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์เอาไว้ในอดีตวันนี้ผมขอกล่าวคำขอโทษอย่างเป็นทางการต่อทั้งคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรไว้ณที่นี้ด้วยครับ นายธนัทระบุอีกว่าส่วนหนึ่งที่ต้องใช้พื้นที่นี้ในการกล่าวคำขอโทษเป็นเพราะวันนั้นที่ผมได้เสียมารยาทล่วงเกินและลบหลู่เกียรติท่านทั้งสองผมก็ได้กระทำต่อหน้าสื่อและเป็นที่รับรู้โดยทั่วกันในหมู่ประชาชนมากมาย วันนี้ผมต้องการจะกล่าวคำขอโทษต่อท่าน ผมคิดว่าการหลบๆซ่อนๆพูดขอโทษเบาๆมันช่างไม่จริงใจและไม่ให้เกียรติท่านทั้งสองเอาเสียเลย เพราะส่วนตัว ผมแล้ว Public Insult Private Apology ช่างเป็นพฤติกรรมที่ใช้ไม่ได้ครับผมจะไม่ทำแบบนั้นอย่างแน่นอน วันนี้ผมขออนุญาตยกมือสองข้างขึ้นประนม แล้วกล่าวคำขอโทษต่อคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรต่อหน้าประชาชน ทุกคนครับ ผมหวังว่าท่านทั้งสองจะสัมผัสได้ถึงความสำนึกผิด และจริงใจของผมผ่านตัวหนังสือเหล่านี้ และหากไม่เป็นการรบกวน ทั้งสองจนเกินไปนักผมหวังว่าสักวันผมจะมีโอกาสได้กล่าวคำนี้กับท่านทั้งสองด้วยตัวของผมเองจากปากของผมเองอีกครั้งนะครับนายธนัทระบุ ความคืบหน้าล่าสุดเสื้อแดงเปิดปราศัยอุ่นเครื่องคาร์ม็อบทยอยสมทบแยกราชประสงค์ เมื่อเวลา 9:30 น.ของวันที่ 1 สิงหาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่า ศิลปินเพื่อราษฎร นำโดยอาเล็กโชคร่มพฤกษ์ พร้อมกับกลุ่มคนเสื้อแดงทยอยเดินทางเข้ามารวมตัวกันที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์ หน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ตามนัดหมายในเวลา 10 นาฬิกาก่อนเคลื่อนขบวนไปที่ถนนวิภาวดีรังสิตเพื่อเข้าร่วมกับขบวนม็อบของคุณสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุด บรรยากาศทั่วไปมีการปราศัยวิจารณ์การทำงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและสว โดยผู้ปราศัยรายหนึ่งกล่าวว่า ประชาชนตายทุกวัน สว 250 เคยรู้บ้างไหม ว่า ประชาชนตายข้างถนน เคยลงมาเก็บศพบ้างไหม รู้ไหมว่าที่ตายข้างถนนเป็นเหตุการณ์จริงไม่ได้สร้างภาพ เวลา 10:17 น.นายปิยรัตน์จงเทพหรือโตโต้กลุ่ม V Volunteer ได้เข้าร่วมกับม็อบในครั้งนี้ด้วยพร้อมกับแจกสติกเกอร์ที่มีข้อความว่า #ไล่ประยุทธ์ เบื้องต้นขบวนจะวิ่งตรงไปทางแยกประตูน้ำแยกราชปารภ เบี่ยงซ้ายเข้าถนนวิภาวดีรังสิตวนไปเข้าสนามบินดอนเมืองกลับมาเส้นทางเดิมอีกครั้ง บรรยากาศเวลา 10:50 น.ผู้ชุมนุมมีการติดป้ายบนสะพานลอยหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ข้อความระบุว่า พูดด้วยหัวใจ ปราศัยด้วยเสียงเพลง วันเวลาสายน้ำความคิด นอกจากนี้มีการชุมนุมแต่งชุดคอสเพลย์เข็มฉีดยาวัคซีนพร้อมระบุข้อความไล่ประยุทธ์ทั้งนี้ยังมีรถยนต์แท็กซี่ที่เข้ามาร่วมขบวนมีการติดข้อความที่ระบุว่า งดบริการทหารและตำรวจจนกว่าประยุทธ์จะลาออกเราคือราษฎร ความคืบหน้าล่าสุดเพื่อไทยแนะประยุทธ์ทำตามที่โทนี่แนะนำก่อนจะสายเกินไป เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 64 นางสาวตรีชฎา ศรีธาดา คณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทย กล่าวว่ารัฐบาลต้องเห็นชีวิตประชาชนเป็นคน อย่าปล่อยประชาชนตายข้างถนนแบบที่เป็นอยู่ เราเห็นคนตัดสินใจฆ่าตัวตายจากพิษเศรษฐกิจ ผลพวงจากโควิด เราเห็นคนนอนป่วยในบ้าน ขาดเตียง พ่อตายแม่ตาย ลูกตาย ยกบ้าน แต่เราไม่เห็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ลงมาดูในพื้นที่จริงเพื่อแก้ปัญหา เรายังเห็นคนในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ออกมาปกป้องด้วยวิธีการบอกว่า ที่มีคนล้มตายข้างถนนเป็นกระบวนการจัดฉากถ้าคิดว่าจะลบภาพที่คนนอนตายในบ้านและกลางถนนเพื่อปกป้องคนคนเดียวมันไร้ความเป็นคนสิ้นดีพลเอกประยุทธ์เป็นผู้นำประเทศประเภทไหน ขณะที่ประชาชนเจ็บป่วยล้มตาย ท่าน work from home ยามประชาชนลำบากท่านต้องลงมาดูสถานที่จริง อย่าเลือกไปเฉพาะตอนรับวัคซีนให้นักข่าวถ่ายรูปหรือไปเปิดตัวภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ เปิดโครงการใหญ่โต ไม่ทันข้ามเดือนวันนี้ภูเก็ต ยกระดับควบคุมโควิด ห้ามเดินทางเข้าออกทุกช่องทางสมุยพลัสโมเดล พบผู้ป่วยโควิด61คนต้องสั่งชะลอโครงการล่มไม่เป็นท่ามีใครออกมารับผิดชอบแล้วหรือยังอีกไม่กี่วันจะครบกำหนดที่พลเอกประยุทธ์จะเปิดประเทศเปิดไม่ได้เป็น fake news หรือไม่ นางสาวตรีชฎา กล่าวอีกว่า ทางรอดทางเดียวของประชาชนเวลานี้คือทำตามที่พี่โทนี่วูดซัมหรือทักษิณชินวัตรบอก นายกต้องใส่ชุด PPE แล้วบุกไปโรงพยาบาลสนามจะได้รู้ว่าอะไรต้องทำใช้งบประมาณและกำลังพล ให้ถูกต้องอย่าปล่อยให้ภาระหนักตกอยู่ที่หมอพยาบาลด่านหน้าเท่านั้น เวลานี้ต้องแก้ที่ต้นเหตุ คือต้องฉีดวัคซีนให้เร็วเอาเข้ามาให้มากและกระจายจุดฉีด แต่ท่าน ไปแก้ปลายทางคือใครป่วยให้กลับไปรักษาที่ภูมิลำเนาแทนที่จะกักกันเชื้อกลับไปแพร่กระจายเชื้อ เพราะท่านไม่มีแผนแก้ปัญหาที่ใจกลางเมืองหลวงไม่ได้ แทนที่จะหนักเฉพาะกรุงเทพก็กระจายความเสี่ยงทั่วประเทศหลายจังหวัดจำนวนผู้ป่วย ทะลุสูงแถมรัฐมนตรีรัฐบาลท่านกลับตั้งโรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอยในวัด และพร้อมเผาศพโควิดฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สรุปวัคซีนไม่พร้อมแต่วัดพร้อม นี่หรือคือแนวคิดของรัฐบาลนี้ทำตามพี่โทนี่เถอะก่อนทุกอย่างจะสายไปกว่านี้ ท่านและรัฐมนตรีในรัฐบาลท่านอาจจะทนได้กอดตำแหน่งเพื่อยืดเวลาในการมีอำนาจต่อ เพราะวันนี้ คนที่ตาย ไม่มีญาติพี่น้องของท่านท่านทนได้ทนไปแต่สำหรับความรู้สึกของประชาชนยามนี้ ท่านสิ้นสภาพความเป็นผู้นำ
ความคืบหน้าล่าสุด ทักษิณบอกอยากช่วยบ้านเมือง แนะ พี่น้อง3 ป.วางมือให้คนรุ่นหลังทำงาน
ทักษิณบอกชีวิตเสี่ยงมาเยอะ คุกเรื่องเล็ก อะไรจะเกิดก็คือเกิด พร้อมให้คำปรึกษาพลเอกประยุทธ์ ยันอยากกลับไทยมาช่วยประเทศ ไม่หวังตำแหน่งแนะ3ป.กลับไปอยู่บ้าน แฟนเพจ The Room 44 ได้เผยแพร่การให้สัมภาษณ์ของคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ถึงข้อแนะนำต่อ3ป.พี่น้อง3ป.คือประยุทธ์ ป๊อก และป้อม ว่า ถ้าจบในเวลาอันสมควรก็กลับไปอยู่กับลูกกับภรรยา ได้ใช้เงินสบายๆ แต่ถ้าอยู่ไปโดยที่เขาไม่พึงปรารถนา อยู่ไปก็ไม่มีความสุข เดินไปไหนมาไหนคนก็ซุบซิบ ตอนนี้เงินก็มีมากแล้ว ไปใช้เงินสบายๆดีกว่า ไม่มีอะไรอยู่กับเราถาวร ตอนนี้คนที่ดูแข็งแรงที่สุดก็คือป๊อก พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ส่วนป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ก็ไม่ค่อยแข็งแรง สำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็เรื่องในหัวเยอะ ควรจะกลับไปสบายดีกว่า ให้รุ่นหลังทำงาน แค่ห่วงใยบ้านเมืองก็พอแล้ว อย่าคิดมาก และคนที่อยู่ใกล้ต้องกล้าพูดว่านายกรัฐมนตรีอยู่ในตำแหน่งที่เกินขีดความสามารถของตัวเองแล้ว ชีวิตตัวเองมีความสามารถแค่เป็นผู้บัญชาการทหารบก เมื่อมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วจะแสดงออกถึงความไร้ความสามารถตลอดเวลา ส่วนคำถามว่าจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ คุณทักษิณตอบว่าคิดว่าส่วนตัวยังมีประสบการณ์และสมองในการช่วยประเทศได้ โดยการให้คำแนะนำและคำปรึกษาได้ วันนี้พลเอกประยุทธ์อยากปรึกษาก็ยินดี เพราะรักประเทศห่วงใยประชาชน อะไรที่ทำให้ประเทศประชาชนก็ยินดี ไม่หวงความรู้ประสบการณ์ แต่คนไทยติดคำว่ากลัวเสียหน้า แต่ส่วนตัวไม่กลัว ขณะที่จะกลับประเทศไทยเมื่อไหร่นั้น คุณทักษิณตอบว่า ยังไม่ได้ดูฤกษ์ดูยาม แต่ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วว่า กลับแน่นอน อะไรจะเกิดก็คือเกิด เมื่อถามต่อไปอีกว่าจะกลับวันไหน คุณทักษิณตอบว่า อะไรจะเกิดก็คือเกิด เสี่ยงตายกับชีวิตมาเยอะแล้ว เสี่ยงคุกมันเรื่องเล็ก เมื่อ Spirit of Time มันให้ ก็จะบินกลับไปทันที ไม่ต้องเตรียมพิธีรีตอง ง่ายๆ ขึ้นเครื่องบินไปลง ก็จบ อะไรจะเกิดก็ไม่เป็นไร เกิดได้หมด จะเอาเข้าคุกก็เอา จะเอาอย่างไร บอก ไม่มีปัญหาสักเรื่อง แต่ให้รู้ว่ากลับไปอยากช่วยบ้านเมือง เท่านั้นเอง ไม่ต้องมีตำแหน่ง ไม่ต้องมีอะไรเลย ทั้งนี้ เมื่อมองจากข้างนอกเข้ามา บทบาทของทหารยังมีอิทธิพลจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนอกระบบหรือไม่ คุณทักษิณระบุว่าทหารจริงๆแล้วน่ะก็อย่างนั้น วันนี้อย่างว่าปฏิวัติทีก็รวยกันที เพิ่มเบี้ยเลี้ยงกันที สองขั้นพิเศษที ผลักกันมา วันนี้เบ่งบานมากควรจะพอแล้ว ขณะที่คำถามที่ว่าจะมีปฏิวัติอีกหรือไม่ คุณทักษิณตอบว่าแน่นอน ถ้าทำอีกน่ะก็ตัวใครตัวมัน เจเนเรชั่นที่อดทนและสู้ที่สุดในการทำมาหากินคือเจเนเรชั่นเบบี้บูมเมอร์ คือรุ่นของตน ต่อไปเจเนเรชั่น X จะเข้ามาบริหารประเทศคือพวกคนที่อายุ 50 กว่าปี ต่อไปเราต้องรีบมอบบ้านเมืองให้อยู่ในการดูแลของเจเนเรชัน Y กับเจเนเรชัน Z ได้แล้ว ไม่เช่นนั้น จะพูดกันคนละภาษาจะตกเทรนด์ซึ่งทหารถ้าไม่ปรับปรุงหลักสูตร ยังใช้วิธีบริหารจัดการแบบยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม จะพาบ้านเมืองดิ่งลงเหว แม้แต่การซื้ออาวุธก็ต้องเลิกใช้อาวุธโบราณ วันนี้โลกถึงขั้นไหนแล้ว ระบบการยิงของเครื่องบินรบน่ะใช้เลเซอร์แล้ว ถ้าเรายังใช้แบบเดิมอยู่เป็นเรื่องน่าละอาย อย่างไรก็ตาม เมื่อถามถึงความเป็นไปได้ที่เรื่องพรรคพลังประชารัฐจะจับมือกับพรรคเพื่อไทย คุณทักษิณกล่าวว่าอุดมการณ์คนละแนว เพียงแต่ศิษย์เก่าไทยรักไทยไปอยู่ที่นั่นหลายคน แต่คนละแนว แนวพลังประชารัฐเป็นแนวของการให้ปลากิน เพื่อไทยเป็นแนวให้เบ็ดไปตกปลามากิน กินได้ทั้งชีวิต มันคนละแบบ